เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีชีวิตก็เหมือนมีทางเลี้ยว ที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือการตัดสินใจบางอย่างที่มันพาเราไปสู่จุดที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องแบบนี้นี่คนโบราณเขาก็มีคำแนะนำไว้นะครับ แล้วทำไมหลักธรรมเก่าแก่นี้ถึงยังน่าสนใจ ยังปรับใช้ได้กับชีวิตยุคนี้ ไม่ว่าจะวัยรุ่นวัยทำงาน เหมือนเรากำลังเปิดคู่มือ เลี่ยงหายนะฉบับคลาสสิกที่อัปเดตให้เข้ายุคกัน เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เริ่มกันที่คำว่าอบายมุขก่อนเลยนะครับ คำนี้ถ้ายากส่วนก็อบายคือความเสื่อม ความชิบหาย ส่วนมุขนี่คือ ปากหรือทางเข้า รวมกันก็ประมาณว่า ปากทางแห่งความเสื่อม หรือประตูสู่ความพินาศ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเรื่องเสียเงินก่อนเลยใช่ไหมครับว่า เป็นเหตุให้ทรัพย์สมบัติพินาศไป
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือ แม้ว่าเรื่องเสียทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นผลที่เห็นได้ง่ายที่สุด ชัดที่สุด แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในความหมายจริง ๆ ความพินาศหรือฉิบหายที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงเนี่ย มันไปไกลกว่าเรื่องเงินเยอะเลยค่ะ มันคือการพังทลายของคุณธรรม ปัญญาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม อย่างที่แหล่งข้อมูลเราก็ชี้ชัดเลยว่า ความเสื่อมที่สำคัญที่สุดคือ เสื่อมจากคุณธรรม คุณความดีและปัญญา พูดง่ายๆก็คือมันกัดกร่องความเป็นคนที่ดีที่สมบูรณ์ของเราไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าการเสียเงินนี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ ที่เราเห็นบนผิวน้ำ แต่ว่าก้อนน้ำแข็งใหญ่ ๆ ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันคือการสูญเสียสิ่งสำคัญอื่น ๆ ในชีวิตไปหมดเลย งั้นเรามาลองเปิดประตูดูทีละบานกันเลยดีกว่าครับว่า 6 ประตูสู่ความเสื่อมนี้มีอะไรบ้าง ผมจะลองเล่าให้เห็นภาพตามง่าย ๆ นะครับ ประตูบานแรกเลยนะครับคือการดื่มน้ำเมาหรือของมึนเมาทุกชนิดเลย ไม่ใช่แค่เหล้าเบียร์นะฮะ แต่รวมถึงสารเสพติดยาต่างๆ ที่ทำให้มึนเมาด้วย แก่นแท้ของความอันตรายข้อนี้คือ มันทำให้เราประมาท <coughs> ขาดสติ ซึ่งอันนี้แหละที่เป็นต้นทางของปัญหาอื่นๆ อีกเพียบเลย ผลเสียหลักๆ ก็มีเสียทรัพย์แน่ๆ ทะเลาะวิวาทง่าย เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เสียชื่อเสียง แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้กลายเป็นคนไม่รู้จักอาย กับทำลายสติปัญญาลงด้วยครับ
ค่ะ ขอเน้นเรื่องทอนกำลังปัญญาเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะความมึนเมาเนี่ยไม่ว่าจะจากอะไรก็ตาม มันลดทอนความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลของเราโดยตรงเลย ลองนึกภาพผลกระทบต่อการเรียน การทำงาน หรือแม้แต่การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันดูสิคะ พอปัญญามันทึบลง การควบคุมตัวเองก็น้อยลงด้วยนี่แหละค่ะ คือความเสื่อมที่มันลึกกว่าแค่เมาแล้วขาดสติแป๊บๆนะคะ มันคือการทำลายเครื่องมือนำทางชีวิตที่สำคัญที่สุดของเราไปเลย
โอ้โหจริงด้วยครับ พอขาดสติปัญญา การตัดสินใจพลาดๆก็ตามมาง่ายเลย ทีนี้ต่อจากเรื่องเมามาสู่ประตูบานที่2ครับ คือการเที่ยวกลางคืน อันนี้หมายถึงการชอบไปเที่ยวเตร่ในสถานที่ที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือในเวลาที่ไม่ควร ซึ่งยุคนี้ก็คงเป็นพวก ผับ บาร์ สถานบันเทิงกลางคืนต่างๆ ผลเสียของข้อนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ยังทำให้ไม่ดูแลตัวเอง เสี่ยงอันตราย ไม่ดูแลครอบครัว ทรัพย์สินก็อาจจะหายได้ง่าย เป็นที่ระแวงของคนอื่น แล้วก็มักจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เสมอๆเลย
ค่ะ ประเด็นหลักของการเที่ยวกลางคืนในความหมายนี้นะคะ คือการละเลยค่ะ ละเลยความรับผิดชอบทั้งต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อทรัพย์สิน แล้วก็รวมถึงละเลยความปลอดภัยด้วย พฤติกรรมแบบนี้มันบ่อนทำลายความไว้วางใจ ความมั่นคงในชีวิต ลองคิดดูว่าถ้าเราใช้เวลาตอนกลางคืนไปกับการเที่ยวเตร่เป็นประจำ เราจะเอาเรี่ยวแรง สมาธิ หรือเวลาที่ไหนมาทำหน้าที่อื่น ๆ ให้ดีได้เหรอคะ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานตอนกลางวัน มันก็ย่อมได้รับผลกระทบไปด้วยแน่นอนค่ะ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าการที่เราแบบว่าติดลมอยู่หน้าจอไถฟีดโซเชียลดูซีรีส์ข้ามคืนจนเช้าเนี่ยมันจะเข้าข่ายการเที่ยวกลางคืนในความหมายที่ทำให้เราละเลยหน้าที่แบบนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่า มาถึงประตูบานที่ 3 อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ คือการเที่ยวดูการละเล่น อันนี้หมายถึงการหมกมุ่นกับการแสดง มหรสพ หรือความบันเทิงต่างๆ มากเกินไป จนเสียการเสียงาน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงเป็นการตามไปดูโขน ลิเก ละครรำอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความพิเศษของโทษในข้อนี้คือมันชี้ไปที่สภาวะทางจิตใจโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่ผลกระทบภายนอก โทษคือจิตใจมันหมกมุ่นพะวงอยู่แต่กับความบันเทิงตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการแสดง ดนตรี เรื่องเล่าหรือความสนุกต่างๆ จนละเลยสิ่งอื่นที่ควรทำซึ่งอันเนี้ยมันเชื่อมโยงกับยุคสมัยของเราอย่างแบบว่าน่าทึ่งเลยค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแห่งความสนใจหรือ attention economy แบบนี้นะคะ สิ่งที่ดึงดูดความสนใจเรามันเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งซีรีส์ที่เราดูมาราธอน ฟีดข่าวโซเชียลที่ไถไม่หยุด หรือเกมออนไลน์ที่เล่นจนลืมเวลา พฤติกรรมเหล่านี้มันก็คือการเที่ยวดูการละเล่นในเวอร์ชันดิจิทัลนั่นเองค่ะ ความพินาศในข้อนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การเสียเงินค่าตั๋วดูละครเหมือนสมัยก่อน แต่คือการสูญเสียอำนาจในการควบคุมเวลาและสมาธิของตัวเอง ไปกับสิ่งบันเทิงพวกนี้ทำให้เราละเลยเป้าหมายหรือหน้าที่ที่สำคัญในชีวิตจริงไปเลยค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนโดนขโมยเวลาและความตั้งใจไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย ต่อไปประตูบานที่ 4 ครับ การเล่นการพนัน อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาคือการเสี่ยงโชคด้วยทรัพย์สิน ซึ่งก็ถูกระบุว่าเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทอีกอย่างหนึ่ง โทษของมันนี่ก็ส่งผลเสียหลายด้านเลย ทั้งเรื่องเงิน สังคม จิตใจ เช่น คนชนะก็สร้างเวรสร้างศัตรูไป คนแพ้ก็เสียดายทรัพย์เป็นทุกข์ เสียทรัพย์แน่ๆ คำพูดก็ไม่มีใครเชื่อถือ เพื่อนฝูงดูหมิ่น และก็หาคู่ครองยาก เพราะดูเป็นคนไม่น่าฝากชีวิตด้วย
ค่ะ สิ่งที่น่าเน้นย้ำในข้อนี้คือผลกระทบทางสังคมและจิตใจที่รุนแรงนะคะ การก่อเวรหรือสร้างศัตรู การเสียเครดิตความน่าเชื่อถือ อย่างที่บอกว่าถ้อยคำฟังไม่ขึ้น และการถูกสังคมปฏิเสธ ถูกเพื่อนฝูงดูหมิ่นเนี่ย มันเป็นการทำลายต้นทุนทางสังคมและความสัมพันธ์ ซึ่งบางทีมันสำคัญกว่าตัวเงินเสียอีกนะคะ ถ้าเราไม่มีใครเชื่อใจ หรือไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วยเลย
จริงครับ ความน่าเชื่อถือเป็นอะไรที่สร้างยากแต่ทำลายง่ายมากจริง ๆ มาถึงประตูบานที่ 5 ครับ การคบคนชั่วเป็นมิตร ข้อนี้ในแหล่งข้อมูลบอกว่าอาจจะอันตรายที่สุดเลย เพราะเหมือนเป็นประตูที่เปิดทางไปสู่ความเสื่อมข้ออื่น ๆ ได้ทั้งหมดเลย หัวใจสำคัญคืออิทธิพลของเพื่อน หรือคนที่เราสนิทสนมด้วยนี่เองครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำว่าปาปมิตร หรือมิตรชั่วในทางพุทธศาสนานี่ไม่ได้วัดกันที่หน้าตาหรือฐานะนะคะ แต่ดูจากพฤติกรรมที่เขาส่งเสริมหรือชักนำให้เราทำโทษของการคบคนชั่วนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อนจะมาทำร้ายเราโดยตรงนะคะ แต่คือการที่เราเองนี่แหละ จะค่อยๆ กลายเป็นคนแบบนั้นตามไปด้วย ซึ่งมี 6 ลักษณะ คือ ชักนำให้เป็นนักเลงการพนัน นักเลงเต้าชู้ นักเลงเหล้า คนหลอกลวง คนโกงซึ่งหน้า หรือนักเลงอันธพาลค่ะ หลักการนี้มันคล้ายๆ กับแนวคิดสมัยใหม่เรื่องการแพร่ระบาดทางสังคมหรือ social contagion เลยนะคะ คือพฤติกรรมหรือทัศนคติที่ไม่ดีเนี่ย มันสามารถติดต่อกันได้ผ่านเครือข่ายสังคม ความเสียหายของข้อนี้ก็เลยเป็นการสูญเสียภูมิคุ้มกันทางศีลธรรม และการควบคุมตัวเอง ไปตามอิทธิพลของกลุ่มเพื่อน ซึ่งมันตรงข้ามกับการมีกัลยาณมิตร หรือมิตรดีที่คอยชี้แนะและสนับสนุนในทางที่ถูกที่ควร ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ใช่ค่ะ ข้ออ้างเหล่านี้มันฟังดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองไม่เพิ่มพูนเท่านั้น แต่คือการสูญเสียศักยภาพของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย เราทุกคนมีเวลา มีพลังงานจำกัด การปล่อยให้ความเกียจคร้านครอบงำก็เหมือนกับการปล่อยให้ทรัพยากรอันมีค่านี้มันสูญเปล่าไป ซึ่งมันเชื่อมโยงกับปัญหาที่คนยุคนี้เจอเยอะมากเลยค่ะ เช่นภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์หรืออาการผัดวันประกันพรุ่งเรื้อรัง ที่อาจจะเกิดจากสิ่งรบกวนทางดิจิทัลที่ทำให้เราเสียสมาธิได้ง่าย แล้วก็หาข้ออ้างที่จะไม่ลงมือทำสิ่งที่ควรทำได้เสมอเลย
ฟังครบทั้ง 6 ประตูแล้วก็ได้แง่คิดเยอะเลยนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเราเลย ทีนี้ถ้าเรามองภาพให้กว้างขึ้นอีกหน่อย มันมีที่มาหรือความสำคัญในภาพรวมของคำสอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักอบายมุข6นี้นะคะ มีที่มาชัดเจนเลยอยู่ในพระสูตรที่ชื่อว่าสิงคาลกสูตรค่ะ เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงแก่ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสิงคาลกมานพซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลยไม่ใช่นักบวช ตอนนั้นสิงคาลกมานพกำลังทำพิธีไหว้ทิศทั้ง 6 ตามคำสั่งเสียของพ่ออยู่ พระพุทธองค์ก็เลยทรงใช้โอกาสนี้สอนว่าการไหว้ทิศที่แท้จริงคืออะไร สิ่งที่น่าสนใจในโครงสร้างของพระสูตรนี้นะคะ คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอธิบายว่าการปฏิบัติต่อบุคคล 6 ทิศ ซึ่งก็คือพ่อแม่ ครูอาจารย์ ลูกเมีย เพื่อน ลูกน้อง พระสงฆ์เนี่ยที่ถูกต้องคืออะไร พระองค์ทรงสอนให้สิงคลกมานพละเว้นจากกรรมอันลามก 14 ประการเสียก่อน ซึ่งประกอบด้วยกรรมกิเลส 4 อย่าง คือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ แล้วก็อคติ 4 คือความลำเอียง 4 อย่าง แล้วก็อบายมุข 6 ที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าการละเว้นอบายมุข6เนี่ยถูกวางไว้เหมือนเป็นรากฐานหรือการเตรียมพื้นที่ชีวิตที่จำเป็นมากๆเลย ก่อนที่เราจะสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ทำหน้าที่ต่อคนรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อนที่ดีหรือหัวหน้าที่ดีได้ยังไง ถ้าเรายังติดเหล้าติดการพนันหรือขี้เกียจตัวเป็นขนอยู่ การหลีกเลี่ยงอบายมุขก็เลยเหมือนการกำจัดวัชพืชร้ายที่จะคอยขัดขวางไม่ให้ต้นไม้แห่งความดีงามและความรับผิดชอบของเราเติบโตได้อะค่ะ
อ๋อเข้าใจเลยครับ เหมือนต้องเคลียร์ขยะในใจ ในชีวิตเราออกไปก่อนถึงจะสร้างสิ่งดีๆ หรือความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวโยงกับศีลห้าที่เราชาวพุทธคุ้นเคยกันดียังไงบ้างครับ เห็นมีข้อที่ตรงกันชัดๆเลยคือ อบายมุขข้อแรกเรื่องของมึนเมา ก็คือศีลข้อ 5 เลยนี่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างอบายมุข6กับศีล5นี่น่าสนใจมากนะคะ ศีล5คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มของมึนเมาเนี่ย เปรียบเสมือนกฎหมายพื้นฐาน หรือแกนกลางทางศีลธรรมที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ส่วนอบายมุข6เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับมาตรการป้องกัน หรือรั้วกั้นในชีวิตประจำวัน ที่ช่วยลดความเสี่ยงไม่ให้เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่จะเผลอไปละเมิดศีล5ได้ง่ายค่ะ ลองคิดตามนะคะ เช่น การไม่เที่ยวกลางคืน อบายมุข2ก็ช่วยลดโอกาสที่จะไปเจอสถานการณ์ล่อแหลมที่อาจนำไปสู่การผิดศีลข้อ 3 คือประพฤติผิดในกามได้ การเลิกเล่นการพนัน อบายมุข4ก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องไปโกหก ผิดศีล4หรืออาจจะถึงขั้นลักทรัพย์ ผิดศีล2เมื่อเงินหมด การเลิกคบเพื่อนชั่ว อบายมุข5เนี่ยยิ่งชัดเลย เพราะช่วยลดแรงกดดันที่จะพาเราไปทำผิดศีลได้แทบทุกข้อเลยค่ะ ส่วนการเว้นจากของมึนเมาอบายมุข1และศีล5เพราะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ยิ่งเป็นการป้องกันพื้นฐานเลย เพราะเมื่อขาดสติแล้วโอกาสที่จะผิดศีลข้ออื่นๆ ก็เพิ่มขึ้นมหาศาล การละเว้นอบายมุขก็เลยเป็นการบริหารความเสี่ยงทางศีลธรรม ช่วยให้เรารักษาศีลห้าได้มั่นคงยิ่งขึ้น เป็นระบบที่สมบูรณ์มากๆค่ะ
โห เป็นระบบป้องกันภัยทางศีลธรรมที่คิดมาอย่างดีจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้กลับมาสู่โลกยุคปัจจุบันของเรา หลักธรรมที่อายุกว่า 2,000 ปีเหล่านี้ มันยังสะท้อนปัญหา หรือเอามาปรับใช้กับชีวิตยุคดิจิทัลของเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องบอกว่ายังคงสะท้อนและประยุกต์ใช้ได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ ลองดูนะคะ ของมึนเมาไม่ใช่แค่เหล้าเบียร์ แต่รวมถึงวิกฤตยาเสพติด อันนี้ชัดเจนมากกับการเสพติดโซเชียลมีเดีย การไถฟีดไม่หยุด การดูซีรีส์หรือเล่นเกมมาราธอน จนเสียการเสียงานเสียสุขภาพไปเลย การพนันไม่ใช่แค่ในบ่อน แต่รวมถึงพนันออนไลน์ เกมที่แฝงการพนัน หรือแม้แต่การเก็งกำไรในตลาดต่างๆ แบบเสี่ยงโชคเกินพอดี เกินตัว คบคนชั่วอาจจะเทียบได้กับการเข้าไปอยู่ในกลุ่มออนไลน์ที่มีความคิดสุดโต่ง บิดเบือน หรือที่เราเรียกว่า echo chamber ที่มีแต่เสียงพวกเดียวกันทำให้เราหลงผิดได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ความเกียจคร้าน การผัดวันประกันพรุ่งเพราะสิ่งรบกวนทางดิจิทัล ภาวะหมดไฟในการทำงาน หรือการเสพติดความสะดวกสบายจนไม่คิดพัฒนาตัวเอง อะไรแบบนี้ค่ะ
โหพอเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะครับว่ามันคือปัญหาเดิมๆในรูปแบบใหม่ๆ นี่เอง น่าทึ่งจริงๆครับที่หลักธรรมนี้ยังทันสมัยมากๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นการทำความเข้าใจและพยายามหลีกเลี่ยงอบายมุข6ในปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่การเป็นคนหัวโบราณ หรือปฏิเสธความสุขนะคะ แต่มันคือยุทธศาสตร์เชิงรุก ในการบริหารจัดการชีวิตอย่างชาญฉลาด เพื่อรักษาทรัพยากรอันมีค่าของเรา ทั้งเงิน เวลา สุขภาพ สติปัญญา และความสัมพันธ์ที่ดี เอาไว้ใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างความมั่นคง หรือทำตามเป้าหมายในชีวิต แทนที่จะปล่อยให้มันรั่วไหลไปกับประตูสู่ความเสื่อมเหล่านี้โดยเปล่าประโยชน์ค่ะ
ครับ สรุปการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ อบายมุข 6 หรือประตู 6 บานสู่ความเสื่อม ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย หรือจุดที่ต้องระวังในชีวิตที่อาจนำความเสียหายมาให้เราได้ง่าย ๆ และความเสียหายนั้นมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงิน แต่คือการสูญเสียคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งคุณธรรม ปัญญา ศักยภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และแก่นสำคัญที่อยากจะฝากไว้ก็คือ การตระหนักรู้และหลีกเลี่ยงประตูสู่ความพินาศเหล่านี้ ไม่ใช่แค่การหนีปัญหา แต่คือการสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงสำหรับความเจริญงอกงามในชีวิตของเราเอง ครอบครัวและสังคมโดยรวมค่ะ เป็นปัญญาเหนือกาลเวลาที่ยังคงใช้เป็นแนวทางนำชีวิตได้ดีเสมอ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามค่ะ
ครับ เป็นการสนทนาที่ทำให้ได้ฉุกคิดแล้วก็มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ นอกเหนือจาก 6 ข้อนี้ในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มีอบายมุขยุคดิจิทัล หรือปากทางความเสื่อมยุคใหม่อะไรอีกบ้าง ที่อาจจะแฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา โดยที่เราอาจมองข้าม หรือยังไม่ทันได้ตระหนักถึงผลเสียของมัน ลองเอาหลักคิดวันนี้ไปสำรวจชีวิตตัวเองกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในการสนทนาเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ